จ๊ะเอ๋ทุกคน ทุกคนค่ะวันนี้ก็มาพบกับสาวเนยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนยจะพาทุกคนมาดูมะเขือเทศค่ะเทนเทนเทนนี่ไง ทุกคน นี่ลูกนี้สุกแล้วค่ะอุ้ยลูกใหญ่มากๆเลย อันนี้เป็นมะเขือเทศลูกท้อนะคะอุ้ยทุกคนมีตรงนี้ด้วยนะ นี่ไงมะเขือเทศสดๆจากสวนที่บ้านสาวเนยเองค่ะ นี่ค่ะทุกคนมะเขือเทศที่บ้านสาวเนยนะ ซื้อมากินใช่ไหมคะ แล้วเนยก็เอาเม็ดเขาอะมาหว่านทิ้งไว้แล้วให้ผลผลิตแบบนี้เลย ทุกคนเห็นไหมคะ การปลูกมะเขือเทศปลูกง่ายมากๆทุกคนคะแต่ว่าที่บ้านสาวเนยอะเนยทดลองปลูกในกระถางนะคะ เพราะว่าเนยให้พ่อบ้านปรุงดินให้ค่ะ ในการปลูกในกระถางก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าดูแลง่ายมากๆ เนี่ยดูอย่างต้นนี้นะคะ ปลูกพร้อมกันทุกคนคะแต่ว่าปลูกกับดินเนี่ย ยาวไปข้างหลังเนยเลยนะคะ ปลูกกับดินไม่ได้มีการบำรุงดินอะไรเลย เป็นดินแบบดินเฉยๆ ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งเลย แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับปลูกในกระถางที่ผ่านการปรุงแต่งใส่ปุ๋ยผสมอะไรหลาย ๆ อย่าง นี่ค่ะ ให้ผลผลิตแล้วลูกใหญ่มากทุกคนคะนี่ทุกคน ลูกใหญ่ๆ โตๆ แบบนี้เลย แล้วเป็นลูกแรกด้วยนะคะมะเขือเทศลูกท้อลูกแรกที่แดงสุกก่อนหน้านี้เนยเอามาห่อไว้นะ ไม่งั้นเสร็จเจ้านกแน่เลยลูกใหญ่ๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาเด็ดแล้วนะโอ้ยทุกคนเราจะเด็ดแล้วนะ ว้าว นี่ค่ะมะเขือเทศสดๆจากสวนที่บ้านสาวเนยเอง นี่ทุกคนดู มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าให้ดูนะอุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะทุกคน ตื่นเต้นมากเลยจะได้กินมะเขือเทศสดๆจากสวนของเราแล้วโอ้ทุกคนหนอนเจาะโอ้ยเสียใจอ่ะ แมงมาแอบเจาะตั้งแต่เมื่อไหร่หนอนเต็มเลยอุ้ยเฝ้ารอมาตั้งนานนะคะ อุตส่าห์จะมากินให้ทุกคนดูซะหน่อยมะเขือเทศลูกท้อลูกแรกหนอนเจาะอุ้ยทุกคนดูน้องเดินออกมา นี่เดินจากฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งเจ้าหนอนน้อยทำไมใจร้ายกับฉันแบบนี้เนี่ย โอ้ยอดกินเลย อุตส่าห์รอมาตั้งนานนะคะ โดนน้องหนอนเจาะซะได้ว้าไม่เป็นไรค่ะทุกคนเรายังมีอีกหลายต้น เดี๋ยวเรารอกินลูกนี้กันนะคะ แล้วก็มีอีกตรงนู้นนะทุกคนเดี๋ยวเรารอกินนะ ดูโอ้ยเสียดายจังเลยอะลูกเนี้ยว้ายโดนเจ้าหนอนแย่งกินไปซะแล้ว เดี๋ยวเนยพาทุกคนไปดูตรงนู้นดีกว่าค่ะ มีหลายลูกเลยนะ ตามมาค่ะ ตามมาตามมาทุกคน นี่ทุกคนก่อนหน้าเนี้ยเนยก็ปลูกไว้ตรงนี้ก็มีนะคะ ทุกคน มีลูกแล้วนะ เนี่ย แต่อันนี้จะเป็นพันธุ์ลูกเล็กนะคะ นี่ มีลูกแดงๆแล้วนะทุกคน เห็นไหมเอ่ย อันนี้เป็นพันธุ์ลูกเล็กนะคะ กำลังเริ่มแดงแล้วนะคะเนี่ย น้องกำลังสุกเลย อันนี้เป็นพวงเลยนะคะ อุ้ย เสียดายลูกใหญ่จังเลย แต่ถ้าอยากเห็นลูกใหญ่ต้องไปดูตรงนู้นค่ะ เยอะมาก ไปดูกันค่ะ อุ๊ย ทุกคน ตรงนี้ก็มี เพิ่งเห็นนะคะเนี่ย ทุกคนมาดูแล้ว โอ้ย สวยมาก นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากๆ หวังว่าเจ้าหนอนจะไม่มาเจาะนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นป่ามะเขือเทศของเนยที่เอามาปลูกไว้เหมือนกันนะคะ จะเห็นได้เลยว่าเนยใส่กระถางไว้นะ ทุกคนมาดูใกล้ๆเลย นี่ค่ะ น้องจะอยู่ในกระถาง แต่เนยไม่ได้ค้ำยันเขาไว้นะคะ เนยปล่อยให้เขาไปตามธรรมชาติ ลูกนี้ใหญ่มาก ทุกคนมาดูเลยค่ะ แล้วน้องจะโตได้มากกว่านี้อีกนะคะเนี่ย อุ๊ย สวยมากทุกคนดู อุ๊ย สวยมากเลยค่ะ โห ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ย ลูกงามๆเลยนะคะ ยังไม่หมดทุกคน นี่มาตรงนี้ ตรงนี้เริ่มจะโตแล้วนะคะ เป็นพวงเลย ทุกคน น้องเป็นพวงเลย นี่ค่ะ ออกเป็นพวงๆ ตรงนี้มีหลายลูกมาก ฝั่งนู้นก็มีนะทุกคน โอ้โห เห็นไหมคะ ป่ามะเขือเทศบ้านสาวเนยจ้า นี่ อุ้ย ทุกคน ตรงเนี้ยออก น้องออกกับดินเลยอะ ดกมากนะคะ ตรงเนี้ยดกมากทุกคนจ๋า นี่ อุ้ย กำลังใหญ่เลยนะคะเนี่ย เป็นพวงเลย ทุกคนเห็นไหม นี่ตรงยอดก็มีนะคะ กับดินก็มีนะทุกคน น้องขึ้นกับดินเลยนะคะเนี่ย ลูกใหญ่มาก นี่จ้า มะเขือเทศสดๆจากสวนที่บ้านสาวเนยเองนะคะ อุ้ย เป็นไงคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ สาวเนยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใครผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวเนยด้วยนะ นี่ค่ะ มะเขือเทศสดๆจากสวนจ้า บ๊ายบาย